เราขายอะไรอะพี่
นู่นไง
โน่น
นู่นขายก๋วยเตี๋ยวน่ะ นี่มานี่
อ๋อเหรอ
โอ้โห ไปดูเฮียขายก๋วยเตี๋ยวซะอีก
โอ้ย
ครับผมกับ Jazz GK กับ Silver Neo Max Prime
นี่นี่ นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ นี่อ่ะนึกว่าให้บอกไอ้โน่เด้
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับแชมป์ KC Racing ครับผม
ครับ
กับสัน อี วี ครับ
ครับ
ครับผม วันนี้ผมพามาดูเจ้า Silver Neomax Prime นะครับ กับ Jazz GK
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเคมา
แหมไม่ได้ขายนาน
ครับก็ Silver Neomax Prime เนี่ยก็เป็น strut ปรับเกลียว แม่งชนะไปเลย
ใครวะ
ไอปอ
หรอ
ช่าง ไอคนนี้เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ว่ามันไม่ได้ เมียมันดุ ครับกับ Silver Neomax Prime มา Silver ก็มี Silver One Silver Max R โอ้แบรนด์นี้เขามีหลายรุ่น
ครับ
แต่ตอนนี้ที่มาเลยนะนี่ Silver Neomax Prime เป็นโช้ค strut ปรับเกลียวที่ยังมีความนุ่มให้ได้อยู่
อืม
อ่าส่วนใหญ่อะเพื่อนๆจะคิดว่า strut ปรับเกลียวเนี่ย จะต้องแข็งกระด้างไม่มีความนุ่ม แต่ตัวนี้มี อ่า แต่แค่จะไม่เท่าโช้คเดิมไม่เท่า standard เท่านั้นเอง อ่ะ ก็ ปรับความสูงต่ำได้ ถึงจะปรับสูงสุดของตัวโช้ค strut ปรับเกลียวนี้แล้วนะ ก็ยังโหลดลงมาจากเดิมหนึ่งนิ้ว แน่นอน ก็ได้ทรงสวยแล้วแหละ และการหักหลบเปลี่ยนเลนเข้าโค้งกระชับกว่าเดิมแน่นอนครับกว่าโช้คเดิมแน่นอน อ่ะ
ครับ
เนี่ยก็จะเป็นสไลด์กระบอกนะ ตัวนี้จะเป็นคู่หน้าครับ คู่หน้าสไลด์กระบอกขึ้นลง ก็คือความสูงต่ำของรถด้านหน้านั่นเอง ส่วนคู่หลังนี่ อันนี้ก็เป็นโช้ค อันนี้ก็เป็นถ้วยสปริง ถ้วยสปริงก็ปรับ ความสูงต่ำของรถเหมือนเดิม แล้วปรับได้สามสิบระดับ อ่า หัวปรับไปไหนพี่
หัวปรับหัวปรับหัวปรับอยู่นี่ครับ
อันนี้ อันนี้ต้นหลังอ่ะเป็น upside down แล้ว
เออข้างหลัง
ก็คือปรับตรงนี้ ไม่ต้องไปล้วงปรับข้างบนแล้ว ล้วงข้างล่างเอา อ่า ส่วนข้างหน้า หัวปรับไปไหนพี่ นี่ถามสองรอบแล้วนะ หัวปรับไปไหนเนี่ย ไม่สงสัยช่างจะเก็บไปแล้วเดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึง
ใส่จะ
ไม่มี
ไม่เจอ
ไม่มี
ต้องถามต้องถาม
เดี๋ยวผมให้ดูที่หลังแล้วกัน
แง่หัวปรับอยู่ไหนเอ่ย
หัวปรับไปไหนพี่ หัวปรับอยู่ไหนพี่ หัวปรับ
มีมือปรับได้ไหม
ได้แล้วครับ นี่ โอ้โห ไม่จบจริงๆไงคนนี้
ไอ้ช่างคนนี้ช่างคนนี้มันใช้ได้นะ
ไปได้ดิเนี่ย
ใช้ไปไกลๆหน่อย
อ้าว แล้วก็ลืมเขาแม่งสเละไปแล้วพี่ออสบอกมึงวางให้กูเหมือนเดิมเลยกูยังไม่ได้ถ่าย ไว้ครับ โอ้โห แล้วจะรีบเก็บทำไมล่ะครับช่างเขายังไม่ได้ปรับเลย มามาเอ้ยนิ้วไปไหน นิ้วขาด นี่ อันนี้ก็เป็นหัวปรับนะ สายสุดนุ่มสุด ขวาสุดแข็งสุดสายสุดก็ไปอยู่ที่เบอร์ อันนี้เขานับแบบไหนอ๋อขวาสุดก็คือแข็งสุดอันนี้เขาจะนับขวาขวาเป็นหนึ่ง แล้วก็ซ้ายมาสองสามสี่ห้าหกใช่ป่ะช่างปอแมนยูช่างปอบอกว่าแมนขวาสุดก็คือ hard ซ้ายสุดก็คือ soft ก็มาติดตั้งที่ร้านผมเดี๋ยวผมสอนปรับดีกว่าง่ายๆ ไปครับวันนี้ผมก็ไปครับสวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเร็ว เฮ้ยลืมฝากเพจร้าน KC Racing Facebook TikTok ไอ จี ของ KC Racing นะครับโน่นไปดูโน่นเลย